ยักษ์เหินฟ้าแห่งท้องฟ้า ตำนาน Airship สุดโหด กลางสนามรบที่เต็มไปด้วยควันปืน เสียงระเบิด และเทคโนโลยีสุดล้ำ มีหนึ่งในอาวุธที่ทั้งช้า ทั้งใหญ่ แต่กลับทำให้ศัตรูต้องผวา เมื่อเงาของมันทอดผ่านพื้นดิน นี่คือ Airship หรือที่หลายคนจำได้ในชื่อ Kirov Airship เรือเหาะยักษ์ของฝ่ายโซเวียต คีรอฟไม่ได้เร็ว แต่มันใหญ่ หนัก และอึดอย่างกับรถถังติดปีก อากาศยานชนิดนี้บรรทุกระเบิดขนาดมหึมา ที่สามารถเปลี่ยนฐานทัพให้กลายเป็นเถ้าถ่านในไม่กี่วินาที ไม่มียูนิตใดที่ทำลายล้างด้วยด้วยภาพเดียวเท่ากับมันอีกแล้ว แต่ความน่ากลัวของคีรอฟไม่ได้อยู่แค่การโจมตี แต่อยู่ที่แรงกดดันทางจิตวิทยา เมื่อมันเริ่มเคลื่อนเข้าหาฐานของคุณ เสียง Kirov reporting ที่ทุ้มต่ำจะทำให้หลายคนรีบสั่งผลิตยูนิตต้านอากาศทันที ช้า แต่ชัวร์นี่แหละคือการบุกแบบสายโหดของฝ่ายโซเวียต คีรอฟไม่ใช่แค่ยูนิต แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความหายนะ คือศิลปะแห่งการบุกแบบโบราณที่ยังใช้ได้ในโลกอนาคต และนั่นคือเสน่ห์ของการวางแผนสงครามที่ผสมผสานความขัดแย้งในโลกจริง เข้ากับจินตนาการอันบ้าคลั่งอย่างลงตัว คีรอฟ ผู้มาเยือนบนฟ้าที่ไม่มีใครอยากเห็นเงาของมัน